อันนี้คือเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เอาสมมติว่าอะมิโนเนี่ย เราบอกว่า amino acid มี part ทั้งของ carboxylic acid แล้วก็หมู่อะมิโนเนาะ แสดงว่าถ้าเราใส่กรด คือเรื่องเดียวกันเมื่อกี้นะ เรื่องเดียวว่าถ้าฉันอยากได้บวกอย่างเดียว ก็คือไปใส่กรด นี่ไง ตัวนี้มารับกรดเอา Cl ออก เรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกันกับหน้านี้ ย้อนกลับมาหน่อย ไหนว่า เออ เรื่องเดียวกันกับหน้านี้ เขาแค่มาเขียนไว้ข้างหลังเฉยๆว่า เนี่ย ถ้าสมมติว่าเอาไอ้ตัวเนี้ย zwitterion เมื่อกี้มาใส่กรด เราก็จะได้เป็นตัวนี้แหละ ที่มีแต่ความเป็นบวกอย่างเดียวก็คือทาง pH ต่ำๆ ถ้าไปใส่เบสก็เป็น pH สูงๆ ตรงนี้ก็จะเป็น NH2 ตรงนี้ก็จะเป็นตัวลบนะ กับอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้สำคัญเนาะ อยู่ในเรื่องเอมีนเหมือนกันครับ ในเรื่องเอมีนน่ะทวนให้ ในเรื่องเอมีนเนี่ยเราบอกว่าเนี่ยถ้าเป็น R NH2 ใช่ไหม เรามาใส่กรดไนตรัส HNO2 ไนตรัสไม่ใช่ไนตริกเนาะไนตริก NO3 เอามาใส่กรดไนตรัส สิ่งที่เราจะได้ก็คือ R ขีด N double bond triple bond N ติดบวก ตัวนี้เรียกไดอะโซเนียม ในเรื่องเอมีนสอนตัวนี้ไว้เนาะเรียกไดอะโซเนียมแล้วไดอะโซเนียมถ้าเป็น aromatic แกก็เสถียรแกก็จะอยู่แบบนี้ แต่ถ้าแกไม่ใช่ aromatic แกจะอยู่ไม่ได้ เพราะแกไม่มี resonance effect แกไม่มี resonance ไม่มีผลของ resonance สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ แกจะสลายตัว สลายตัวแน่ๆ สลายตัวให้แก๊สไนโตรเจน ส่วนตัว R ที่เหลือเนี่ย ตัว R ที่เหลือเนี่ย บางตัวก็จะเป็น OH บางตัวก็จะเป็นอัลคีน แต่หลักๆก็คือ ได้แก๊สไนโตรเจน ในทางเดียวกัน amino acid มีหมู่อะมิโนเหมือนกัน เอามาใส่กรดไนตรัส ก็จะได้เป็นแก๊สไนโตรเจนเหมือนกัน ทดสอบได้เหมือนกัน เป็นการทดสอบเฉยๆ เพราะนั้นก็ถามว่าทดสอบหมู่อะมิโน ทดสอบไนโตรเจน ที่เป็นเอมีน primary amine ใช้อะไรก็เรื่องเดียวกันใช้กรดไนตรัสนะครับ ได้แก๊สไนโตรเจนเนาะคราวนี้เรารู้ amino acid ละ amino acid หน่วยเล็กสุดอ่ะเป็นกรดก็ได้เป็นเบสก็ได้ละลายน้ำได้ zwitterion เนาะจะสังเคราะห์อะไรกันก็ไปจำ reagent กันเองนะครับ อันนี้ก็ต้องท่องนะครับ ไม่รู้จะสอนท่องยังไง ถ้าสมมติว่าเอา amino acid หลาย ๆ ตัว หลาย ๆ ตัวนะ มาประกอบเข้าด้วยกัน เราจะเรียกว่าเป็นเปปไทด์ละ ไม่ใช่ตัวเล็ก ๆ ละ เอามาเป็นแบบ 2 ตัวต่อกัน 3 ตัวต่อกัน 4 ตัวต่อกัน อารมณ์เดียวกับเรื่องน้ำตาลเมื่อกี้เราบอกถ้าจะเอาน้ำตาลน้ำตาลแต่ละตัวเป็นวงกลมนะ สมมติเป็นวงกลม จะเอามันมาเชื่อมกันน่ะ มันต้องมีการขุดเจาะเชื่อมเหล็ก ขุดเจาะ ขุดเจาะ เชื่อมเหล็ก ขุดเจาะอย่างเงี้ย ส่วนที่มันหายไปเนื้อข้างในตรงเนี้ย มันต้องหายไปละเพราะต้องขุดเจาะแล้วก็เชื่อมเหล็กเข้าด้วยกันเนื้อข้างในเนี้ยที่วงกลมเนี่ยที่ทำทึบๆทึบๆไว้เนี่ยมันจะหายไปแสดงว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่มันหายไป amino acid ก็เหมือนกัน amino acid สมมติเป็นก้อนสี่เหลี่ยมก็ได้จะเอาสี่เหลี่ยมมาต่อกัน แกก็ต้องขุดขุดขุดข้างใน แล้วก็หาเหล็กมาใส่ หาเหล็กมาใส่เชื่อมให้หลาย ๆ ตัวมาต่อกันแสดงว่าในเนื้อข้างในของมันส่วนหนึ่งของอีกสี่เหลี่ยมเมื่อกี้มันก็จะมีส่วนที่หายไปใช่ไหมส่วนที่หายไปนั้นเขาบอกว่ามันก็คือน้ำร่างกายมนุษย์มันเป็นน้ำอยู่แล้ว ก็งั้นถ้าจะเชื่อมน้ำตาลเข้าด้วยกันจะเอาน้ำตาลออกต้องใช้น้ำจะเชื่อม amino acid เข้าด้วยกันจะเอา amino acid แยกออกจากกันก็ต้องใช้น้ำมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติมี amino acid 2ตัว มี amino acid 2ตัว มีเอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเนาะในร่างกายเนาะมันก็จะเอา 2 ตัวนี้มาเชื่อมกัน แล้วก็กำจัดน้ำออก สิ่งนี้คือสิ่งที่กำจัดออกเนาะเราก็จะได้เอไมด์เกิดขึ้น มันคือเอาเอมีนทำมาจากกับ carboxylic acid อะเราก็จะได้เอไมด์ออกมา คราวนี้ตัวเอไมด์อะที่เกิดขึ้นเราจะไม่เรียกเอไมด์ละ เราจะเรียกเป็น peptide bond เราจะเรียกเป็น peptide bond แต่มันคือเอไมด์นั่นแหละ มันคือคำเดียวกัน แค่ว่าอยากเปลี่ยนชื่อเฉยๆ อยากให้แบบเออมันต่างจากเดิมเฉยๆ ก็เปลี่ยนเป็น peptide bond ไปซะ คราวนี้ถ้ามันเป็น amino acid 2ตัวต่อกัน อย่างเงี้ยสองตัวต่อกัน จะเรียกใหม่ ไม่เรียก amino acid จะเรียกเป็นเปปไทด์ เปปไทด์ชนิดไหน ถ้า amino acid 2ตัวก็จะเป็นไดเปปไทด์ มีพันธะเปปไทด์กี่พันธะ หรือ peptide bond กี่พันธะ ไดเปปไทด์ก็ต้อง 2 ตัวเนาะต่อกันจะต้องมีแค่ 1 ตัว 1 พันธะ ถ้าสมมติ amino acid 3ตัวต่อกัน amino acid 3ตัวต่อกัน สิ่งที่เราได้คือ 1 2 3 แบบนี้ใช่ป่ะ มี amino acid 3ตัว 1 2 3 ก็จะเรียกเป็นไตรเปปไทด์ถามว่ามีพันธะเปปไทด์กี่พันธะ ก็ตรงนี้ 1 พันธะ ตรงนี้ 1 พันธะ ก็จะมีแค่ 2 มันก็จะเป็น n ลบ1นะครับ คือจะจำเป็นก็จำเป็น n ลบ1 amino acid กี่ตัวก็ลบออกไป 1 ก็จะเป็นจำนวนพันธะที่ต่อกัน คราวนี้เขาจะมีข้อจำกัดว่า peptide bond ที่เกิดขึ้นนะครับ จะต้องไม่เกิน 10,000 โมเลกุลของโมโนเมอร์ของตัว amino acid ก็คือต้องเป็นพันก็ใหญ่แหละ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้ถึงโปรตีน ก็คือประมาณสัก10,000ตัว น้ำหนักโมเลกุลไม่เกิน10,000นะครับ ถ้ามันเกินกว่านั้นเขาจะเรียกว่าอะไร ถ้าเกินกว่านั้นก็จะเป็นโปรตีนละเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงโปรตีนที่หลัง คราวนี้เวลามันมาเชื่อมกัน เวลามาเชื่อมกันสองหน้านี้มันต้องอยู่ด้วยกันเนาะ เวลามันมาเชื่อมกันนะครับ เราจะเห็นว่าฉันเอา carboxylic acid ไปเชื่อมกับอะมิโนตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เฮ้ย อีตัวนี้จะเหลือ amino acid อยู่เห็นไหมตัวนี้ก็จะเหลือ carboxylic acid อยู่ อันนี้ amino acid เนาะ อันนี้ carboxylic acid นี่ carboxylic acid เขาก็จะมีชื่ออีกว่า เฮ้ย มันต้องมีการลำดับสิวะ มันจะต้องมีการลำดับ ไม่งั้นเราจะบอกไม่ถูกว่าใครมาก่อนมาหลัง เขาก็เลยบอกว่าถ้าใครเหลือไนโตรเจนอยู่ เนี่ย เหลือไนโตรเจนอยู่อย่างเงี้ย เราจะเรียกเป็น N terminal เพราะแกเหลือไนโตรเจน เหลือเอมีนอยู่ แต่ถ้าใครเหลือ carboxylic acid อยู่ ก็จะเป็น C terminal มันก็จะมี N กับ C เนาะเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน ให้นับ N เป็นหัว C เป็นหาง เดี๋ยวมาดูกันอ่านชื่อกัน เช่น เนี่ย เห็นปะเชื่อมกัน สมมติอันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามีกี่ตัวเนาะ แต่เรารู้ว่าอีเนี่ย N terminal นี่ N terminal ส่วนตัวนี้เป็น C terminal เพราะแกปิดท้ายด้วย carboxylic acid การอ่านชื่อเขาบอกว่าอ่านชื่อก็ต้องอ่านจาก N ไป C หา N ให้เจอแล้วค่อยไป C เขาเลยมีวิธีการอ่านชื่อมาให้ หน้านี้ก็จะแบบตัวหนังสือแปลกๆนะครับ เพราะว่าเวลาก๊อปมาจากอีตัววาดรูปแล้วมันเพี้ยน ให้ดูจากตรงนี้ครับ เขาบอกอย่างนี้ หาก่อน ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่ามีกี่ตัว แต่เราหา N terminal เนี่ยตรงนี้ N แน่ๆ ระบายสีให้มันก็ได้ว่าอีเนี่ยเป็น N terminal แกเป็น N terminal แน่ๆ ไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นกิ่งเนาะ อันนี้เป็น C terminal อันนี้เป็น C terminal สมมุติไปอยู่ในห้องสอบ เขาถามว่า เฮ้ย เปปไทด์ที่ให้มาเนี้ย มี amino acid ประกอบอยู่กี่ตัว หน้าที่เราก็คือต้องทำอย่างนี้นะครับ เราต้องนึกภาพให้ได้ก่อนว่ามันเป็นโครงสร้าง amino acid เป็น R double bond O O H ใช่ไหม ตรงนี้เป็น NH2 หัวใจหลักก็คือเราต้องอย่างนี้ครับ เป็น N C C double bond O เราต้องหาอย่างนี้ให้เจอ เราก็จะรู้ว่า peptide bond มันเชื่อมตรงไหน เช่น N N อยู่นี่เนาะ C แล้วก็เป็น C double bond O เฮ้ย แสดงว่าตรงนี้เป็น peptide bond ไง ลองตัดดิ ตรงนี้คือหนึ่งตัวละ เราก็มาหาใหม่ N C อันนี้ C เฉยๆ ไม่ใช่ C double O เนาะ N C ตรงนี้ C double bond O เฮ้ย อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวละ เราก็จะตอบได้ว่า อ๋อ หน้าตาแบบเนี้ยเป็นไดเปปไทด์นะ มี 1 พันธะเปปไทด์หรือ 1 peptide bond เนาะ ด้านนี้เป็น N terminal ด้านนี้เป็น C terminal เวลาอ่านชื่อเขาบอกว่าถ้าอี part นี้มาจากไกลซีน ตรงนี้เป็น OH เป็นไกลซีน ด้านนี้มาจากวาลีน ด้านนี้มาจากวาลีน การอ่านชื่อก็จะอ่านเป็นปกติมันจะเป็นไกลซีนเนาะ ไกลซีน บวกวาลีน เวลาอ่านชื่อเอาไกลซีนขึ้นก่อน แล้วตามด้วยวาลีน เขาจะอ่านเป็นไกลซิล ไม่ใช่ไกลซีนละ เพราะไอ้ไกลซีนไปเกาะกับวาลีนอยู่ ก็อ่านเป็นไกลซิลตามด้วยวาลีน มีอยู่แค่ 2 ตัว ตัวสุดท้ายลงท้ายด้วย ene ene ลงท้ายด้วยแบบชื่อของมันเต็มๆ ก็จะมีชื่อย่ออีก ไม่อยากเรียกแบบนี้ ก็จะเป็นไกลจุดวาลจุด แต่ปกติแบบเฮ้ยอย่างที่บอกอะไม่ต้องไปจำ amino acid เราไม่ถึงขั้นขนาดนั้น ถ้าสมมติเขาอยากรู้ชื่อ amino acid เดี๋ยวเขาจะให้ amino acid มาเอง เขาจะให้อีหน้าเมื่อกี้มาเองว่าเฮ้ย amino acid ต่อไปเนี้ยชื่ออะไรบ้าง หรือให้ choice มาสมมติว่ามี amino acid 3ตัวสมมตินะครับ อันนี้สมมติโจทย์ให้เฉยๆ สมมติมี amino acid สัก 3 ตัว ให้ชื่อมาพร้อมเลย มีไกลซีน มีวาลีน มีอะไรกว่า มีอะลานีน สมมตินะอาหารอันนี้ก็ได้ มีไกลซีน มีวาลีน อุ้ยมีอะลานีน อ่ะสมมติโจทย์มาให้อย่างเงี้ยครับ เวลาสมมตินะเขาอยากสมมติว่าถ้าเขาถามว่าเขาอยากรู้ว่า อะมิโนเอเปปไทด์ต่อไปเนี้ยชื่อว่าอะไร ถ้าเอามันมาเรียงต่อกันเนาะ เขาก็จะให้สูตรแล้วก็โครงสร้างแบบนี้มาให้พร้อมกับชื่อครับ เราไม่ต้องไปจำ หน้าที่ของเราก็คือ เราดูแค่ว่าใครเรียงก่อนหลัง สมมติว่าเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเอาวาลีนสมมตินะ สมมติโจทย์ เอาวาลีนต่อกับไกลซีน ต่อกับอะลานีน สมมุตินะเขาบอกให้เอาวาลีน ต่อกับไกลซีน ต่อกับอะลานีน โดยให้วาลีนเป็น N terminal เวลาอ่านชื่อก็จะเป็น val จุด gly จุด ala จุด อย่างนี้เนาะนี่ชื่อย่อ ถ้าอยากได้ชื่อเต็ม มันก็จะเป็น valyl glycyl เอาเราเปลี่ยนสีดีกว่าจะได้ไม่งง glycyl ปิดท้ายด้วยอะลานีน เนี่ย ปิดท้ายด้วยอะลานีน การอ่านชื่อ เฮ้ย อยากรู้โครงสร้าง โครงสร้างใดต่อไปนี้ สมมตินะ โจทย์หินหินหน่อย ยากๆหน่อย แต่ก็ไม่หินขนาดนั้นหรอก บอกว่า เฮ้ย อยากรู้ว่าถ้า amino acid 2 3ตัวนี้มาต่อกันเป็นชื่อนี้ โครงสร้างจะเป็นแบบไหน แต่เขาให้โครงสร้างมาแหละ อย่างที่บอกเขาให้โครงสร้างมา หน้าที่เราก็คือ ถ้าแกขึ้นด้วยตัวนี้ก่อน ลงท้ายด้วยตัวนี้แสดงว่าไอ้ตัวนี้ต้องเป็น แกจะต้องเป็น C terminal หน้าที่เราก็คือเขียนเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเป็น N terminal N terminal คือตัวนี้นะฮะ valyl ใช่ไหมครับ valyl เนาะแล้วก็วาด valyl ก่อน เอาสีน้ำเงินนี่แหละ ตามสีนี้เลย อันนี้ valyl ต้องต่อเป็น peptide bond เนาะกับไกลซีน ก็เอาอีกไกลซีนเนี่ยมาต่อ เอาด้าน N มาต่อ เอา N มาต่อ สี แดงอะ ต่อแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วย อะลานีน ก็ต้องเป็น N ไหมเราก็จะได้เป็น N terminal กับ C terminal แบบนี้ครับ ได้เป็น N terminal กับ C terminal แบบนี้ คือมันไม่ยากหรอกนะ ก็คือเราแค่แบบไปนั่งจับจุดว่าถ้าเอา 3 ตัวนี้มาต่อกัน เราจะเขียนเรียงเรียงเรียงต่อกันแบบเอาเรียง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 ต่อกันอย่างนี้ก่อนก็ได้ หน้าที่เราคือหันแค่แบบเฮ้ยถ้าไอตัวนี้สมมตินะถ้าไอตัวนี้ขึ้นก่อนก็เอา N ตัวนี้ไปเชื่อมกับตำแหน่งนี้แทนอุ้ยโทษที เนี่ยเอา N เนี้ยไปเชื่อมกับตำแหน่งนู้น อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น N terminal อ่ะเช่น ให้ดูอีก อะมิโนยังไม่ต้องดูชื่อข้างหลังเลยนะครับ เราแค่ดูเนี้ยบอกว่า เฮ้ยอีตัวเนี้ยมี amino acid กี่ตัวประกอบอยู่ เอาแค่ประกอบก่อน เอาแค่ประกอบก่อน เราก็ต้องไล่เนาะ ตรงนี้เป็น N เฮ้ย เป็น amino acid จริงเปล่า มันต้องเป็น N คาร์บอน C double O ใช่ปะ N คาร์บอน C double O เฮ้ย ตัวเนี้ย amino acid ละหนึ่งตัว หน้าที่เราก็คือ ตัดมันก่อน นี่คือหนึ่งตัวละ แล้วก็ไล่ใหม่ N คาร์บอน C double bond O อีก ก็ตัดอีกหนึ่งคาร์บอน แล้วก็ N คาร์บอน C double bond O อีก แต่เป็น OH แล้ว อันนี้เป็น C terminal แล้ว เราก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้ อีนี่เป็นหัว ด้านนี้เป็น N terminal ด้านนี้เป็นหาง ด้านนี้เป็นหาง ด้านนี้เป็น C terminal นะเรารู้แค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน เรารู้ว่า อ๋อ นี่ N terminal อันนี้ C terminal นะ มี amino acid ทั้งหมด 1 2 3 3 ตัวประกอบอยู่ มี 2 พันธะเปปไทด์ถ้าอยากรู้ชื่อเหมือนเดิม เขาก็จะให้อย่างนี้มาให้ เราก็ดูว่าโอ้ยตัวนี้เหมือนใคร ตัวนี้เป็น CH2 ใช่ไหม CH2 ก็เอาตัวนี้เป็นไกลซีน ไกลซีนขึ้นก่อนเป็นไกลซีนขึ้นก่อน ตามด้วย วาลีน ตามด้วยวาลีนเนี้ยแล้วก็ตามด้วยอะลานีนคือตัวนี้ เรามาดูชื่อ ชึบ ก็จะเป็นไกลซีน จุด วาลีน จุด อะลาจุด อยากเขียนชื่อเต็มก็จะเป็น ไกลซิล ไม่ใช่ไกลซีนละ ต่อด้วย วาลิลเห็นไหมจบด้วยชื่อเต็มๆก็คืออะลานีน อ่ะตัวสุดท้าย ของโปรก็เป็นโปรตีนเนาะของ amino acid ก็จะเป็นโปรตีนละคราวนี้ถ้าเอาเปปไทด์ตัวใหญ่ๆมาต่อกันนะครับเอาเปปไทด์ตัวใหญ่มาต่อกันเนี่ยเราก็จะเรียกเป็นโปรตีนละแต่คราวนี้โปรตีนอ่ะมันไม่ได้มีแค่คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจนมันก็จะมีซัลเฟอร์ก็ได้เพราะ amino acid บางตัวมีซัลเฟอร์ amino acid บางตัวมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบ amino acid บางตัวต้องใช้โลหะเป็นองค์ประกอบแสดงว่าเป็นโปรตีนละเป็นไปได้หมดจะมีเหล็กจะมีแมงกานีสจะมีโคบอลต์จะมี copper ประกอบได้หมดอาจจะมี zinc มีอะไรประกอบได้หมดก็จะเรียกเป็นโปรตีนละ เนาะโปรตีนก็จะมีหน้าที่ที่มันต่างกันบางตัวก็ไปเป็นเอนไซม์บางตัวก็เป็นโครงสร้างหลักในร่างกายเราเป็นกล้ามเนื้อเป็น ส่วนต่างๆที่ประกอบขึ้นนะครับ อาจจะเป็นแบบส่วนหนึ่งของเส้นผม ส่วนหนึ่งของเล็บอะไรเงี้ย นะคราวนี้เขาบอกโครงสร้างโปรตีนเป็นแบบไหน โครงสร้างโปรตีนเนี่ยเอาพื้นฐานเลย เป็นแบบเส้นธรรมดา เรียงต่อกันแบบเอามาต่อกันอันเงี้ยเอาเป็นแบบเอาอย่างเงี้ยมาต่อกันเอา amino acid ต่อกัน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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานเรียกว่า primary structure โครงสร้างปฐมภูมิ ไม่มีความซับซ้อน คือต่อไปยาวๆยาวๆไปเรื่อยๆ อันนี้ปฐมภูมิ คราวนี้ถ้ามันเริ่มมีรูปร่างละปฐมภูมิไม่มีรูปร่างนะครับปฐมภูมิคือเริ่มต้น เป็นแบบเส้นๆ เหมือนเกิดมาเป็นหนอนคือเป็นแบบเป็นเส้นๆธรรมดา แต่คราวนี้พอมันเริ่มมีรูปร่าง เราจะไม่เรียกปฐมภูมิละ เราจะเรียกว่าทุติยภูมิ ทุติยภูมิ คราวนี้ก็ต้องรู้อีกรูปร่างเกิดจากอะไร ในโปรตีนเนี่ย ในโปรตีนเมื่อกี้ เขียนใหม่ amino acid เนาะ double bond O อันนี้ N terminal นี่ NH.